อะไรอ่ะ อันนี้อะไร
อย่าสุกไหมล่ะหัวอย่าสุกห้วยอย่ากินคือน้ำคือกันน่ะนะให้แต่หลานเจ้าของอันละห้วย
ทำไมนี่หน่อยยาย มันคืออะไรอ่ะ
อกไก่
เอาเอาไก่เหรอเอาไก่อะไร
มันพี่เอามาน้ำเนี่ย
ให้ไปหมดแล้วกินหมดแล้ว
ให้แต่หลานเจ้าของน่ะ
เอามันน้ำหนีนั่นนี่ยาย
เออห้วยสุกแห้งโพดเว้ยว่างั้นเอามาอีก
หมดแล้วไอ้ยงอบ
บ่เจียดอกเห็นอยู่ว่างั้นน่ะ
ไอ้ยงอบหน่อยโพด
เอามาอีก ไปขอมาไปขอโยงก้นโกมา
เดี๋ยวให้ยงอบให้ใหม่เนาะ
ไม่เอาจะเอาตอนนี้ยาย นั่นมีเสียงไว้ด้วยอ่ะ
ไอ้ยงอบอบใหม่ก็ไม่ตอนนี้ด้วย
มีเสียงด้วยเอามานี่
ขอมือขอมือก่อน
เออให้ทั้งสองมือเลยเอามานี่ก่อนเมื่อกี้ยายเสียงอ่ะเอามาอีก
เอาไม่ไม่เห็นบ้านได้กิน
เอาอีก เอามาก่อน
เขาสวยขอมือก่อนลูกเขาสวยขอมือ
มาทางนี้นะจ้า เอามาทางนี้
เออเออขอมือหมดทุกคน
เอามาตั้งนี้
ยายยายอย่าเพิ่ง โอ้หนูนั่นเป็นคนนอนเฝ้ายายทำไมยายไม่ให้หนู
ใจเย็นๆนี่ไม่ใช่กินคนเดียว
มันใจเย็นก็ไม่ได้กินสิ
ไอ้เหนียวอยู่ข้างล่าง
ยายเอามาตั้งนี่ปอนก่อน
เอาลูกอ่ะ
นะแล้วหนูอ่ะลืมกันแล้วอาจารย์นี้ก่อน
ขอมือก่อนขอมือก่อน
ใส่ เนี่ยให้แล้วเนี่ยเนี่ยเออคนที่นอนเฝ้าด้วยกันทำไมไม่ให้กันก่อนทำไมต้องให้ตัวอื่นมาให้หนูก่อน
อืมทางนี้นะยาย
พระเจ้าขอมือก่อนลูก
ทำไมให้หนูเนี่ยไม่ต้อง
โอ้ เออพระเจ้า
หนูก็ให้มือเป็นออกมานี่อุ้ยยายอ่ะยายจ๋าหนูนั่งละจ้านั่งละจ้าจ้าให้มือละจ้า
เอาสวยขอมือก่อนลูก เอากล้องขอมือหน่อยลูก
ยายมาจากนี้มานี่วันเร็วๆวัน มันจะหมดแล้วห่วยมาจากนี้ก่อน
ยายนั่นบ่ได้เลย
ขอมือก่อนใครให้มือเร็วคนนั้นได้กิน
เบิดแล้วบ่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ เอ้ย โอ้ยก็เลยสิบ่ตันอีปอบอีตาทำน่ะยายยงยายมีอีกบ่
มาหมดแล้วเหรอ
กินเป็นโลมันกับเบิดเป็นโลนี่
บอยไอ้เพดีเขาไม่ตอนหนึ่ง
ไม่มีอีกเลยเหรอ
ยายเบิดแล้วว่างั้นน่ะยาย
มีแต่ว่ายายให้กินมาละหน่อย
โอ้แต่มันแซ่บอ่ะ
มันแสบมันอ้วนลูก
มันแซ่บมากเลยอะแต่ว่ามันทำไมมีแค่นี้เหรอ
ยายเบิดแล้วบ่
พรุ่งนี้ค่อยกินใหม่
ยายไม่มีเสียงไว้อีกแล้วเหรอ
ไม่มีหมดแล้ว เดี๋ยวให้ยงอบมาให้
โอ้บ่มวนเลยว่าเบิดเลย
ยายไม่มีอีกจริงๆเราเก็บไว้เร็วๆเราเก็บไว้สองคนใช่ไหมยายบอกว่ายายจะเก็บเป็นความลับใช่ไหมจะยายจะเก็บไว้ให้หนูใช่ไหมใช่ไหม
นี่ไง
ยายจะเก็บไว้เซอร์ไพรส์หนูตัวเดียวใช่ไหมมันไม่มีอ่ะในเนี้ย
มันหมดแล้วลูก
มันมีแต่กลิ่นไหนไม่ได้เลียถ้วยเอาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราให้ยงอบให้ใหม่
ไหนลองเลียพวกนั้นเนี่ยยายเก็บไว้ให้หนูอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวยงอบให้ใหม่
มันหมดแล้วเหรอยายมันหมดจริง
ไม่อร่อยลูก
ๆ ใช่ไหมเนี่ย ไม่ได้ล้อเล่นใช่ไหม
ไม่รอเล่น
มึงไปเลยงานมึงอะไรกินผู้เดียวเลยอีเขาครัว
เดี๋ยวยงอบให้ลูกใจเย็นใจเย็น
อ้าวเจอนักเลงอีกแล้ว
อื
โอ้ยหนูยังไม่ทำอะไรผิดเลยงานมึงอะไรทุกคนก็เลยไม่ได้กินนะนะไปไกลๆกูได้นะไป
ม อืม
ไปเลย
นั่น
นะมึงเถียงกูมาไม่ได้มาเถียงหรอกแต่หนูผิดอะไรอ่ะหนูผิดอะไร
โอ้
โอ้ยหนูก็ไม่ได้จำผิดขนาดนั้นหรอก มาให้หนูนะ หนูผิดขนาดนั้นเหรอน่าไอ้ยายหนูหนูเอาคืนนะอืมมาให้หนูนะอืมหนูก็ไม่ใช่อยากจะสู้หรอกดูสิพี่ก็อยู่มาให้หนูอีกแล้วงานมึงผู้เดียวอะไรเขาเลยไม่ได้กินนะยายพี่ก็สวยจะกัดหนูอ่ะ
ไม่เอาลูกไม่เอาไม่ดูไม่
หนูว่าหนูแต่หนูทำอะไรผิดอะดูสิ
เขาสวย
นั่นมันกัดจริงนะเนี่ยยาย ยายช่วยห้ามหน่อยสิ
เขาสวยไม่เอาลูกไม่เอาไม่ดู
เอ้ยยายดูหนูหนูแล้วหนูจะกล้าเล่นกับพี่ก็สวยได้ยังไง
ไม่ดูไม่ดูลูกรู้แล้วเนี่ย
หนูอ่ะหนูอะกลัวดูหนูทำไม
เขาพวกก็อย่าเถียง
ก็แล้วก็หนูไม่ได้ทำผิดขนาดนั้นน่ะ
เถียงไม่สวย
เบ่ง ยายเอาเชียงไว้บ่เบ่ง
ยายบ่ได้เสียง
ว่างั้นยายยังเจียงเลย
เอาออกมาแล้วเสียงหัน
ยายพี่ก็สวยดูหนู หนูกลัว เมื่อกี้พี่ก็สวยจะกัดหนูด้วยอะ
อย่ายงจะตี
ยายยายฟังก่อนดิ
พี่ก็สวยไม่ทำลูกก็สวยไม่ทำแม่สวยไม่ทำ
พี่ก็สวย จำเมื่อกี้ดูหนูอ่ะแล้วหนูจะกล้าเล่นกับพี่ก็สวยได้ไง
ไปบอกยายโยงอมให้หน่อยไปบอกยายโยงไป
เออหนูไม่กล้าหย่างกายแล้วเมื่อกี้ก็ขู่หนูด้วยอ่ะ
ก็สวยไม่ไม่สวยไม่ทำอะไร
ก็บอกว่าหนูผิดอ่ะจริงๆหนูไม่ได้ผิดเลย อืม
มาขั้วมาหาพ่อแบงค์มา